ท่านผู้ชมครับวันนี้จะพาท่านผู้ชมนะครับมาศึกษาเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับกับ3บอนสีที่คล้ายคลึงกันนะครับ พริกกับเกลือนะครับอันแรกอันที่2สาวน้อยปะแป้งนะครับอันที่3นะครับถมยาปะแป้ง3ชนิดนี้นะครับคล้ายคลึงกันนะครับท่านผู้ชมครับจะมาอธิบายให้ท่านผู้ชมได้เข้าใจได้ง่ายๆนะครับแยกแยะได้นะครับที่เราเห็นมี2ชนิดนะครับ ถมยาปะแป้งกับสาวน้อยปะแป้งท่านผู้ชมครับที่เราเห็นอยู่นี้คือพริกกับเกลือนะครับพริกกับเกลือนะครับเป็นรูปทรงใบกลมท่านผู้ชมครับ มีจุดสีแดงเข้มเลยนะครับ สีขาวนะครับ ปะปนกันไปนะครับจะผสมเหมือนเกลือกับพริกเลยนะครับท่านผู้ชม สะดือนะครับตรงกลางนะครับสีแดงเข้มเลยนะครับดูนะครับดูก็จะเป็นรูป ให้เห็นชัดเจนเลยนะครับท่านผู้ชมนี่คือพริกกับเกลือครับลำต้นนะครับออกดำนะครับ ออกเป็นสีน้ำตาลดำเลยท่านผู้ชมครับ เราจะรู้ได้ง่ายๆก็ ดูก้านนะครับดูใบนะครับ ดูสีนะครับ ถมยาปะแป้งนะครับอันต่อมานะครับถมยาจะเป็นจุดนะครับใบ ออกเรียวยาวกว่าหูกว้างนะครับไม่เป็นทรงกลมนะครับ จะเป็นจุดสีแดงนะครับและก็สีชมพูปนขาวท่านผู้ชมครับเราจะเห็นนะครับลักษณะต่างกันนะครับ ต่างกันกับพริกกับเกลือนะครับจะมีจุดสีชมพู ซ้อนนะครับที่สีขาวนะครับท่านผู้ชมเรา ดูกันได้ชัดนะครับ ก้านก็เป็นสีออก นะครับเข้มนะครับแต่ไม่ถึงกับดำมากนะครับท่านผู้ชมครับดูให้ชัดนะครับ เราจะเข้าใจท่านผู้ชมครับ ก้านจะออกเป็นสี ไม่เข้มมากนะครับ นี่คือถมยานี่คือสาวน้อยปะแป้งนะครับ ใบจะไม่เข้มมากนะครับที่เราเห็นทางซ้ายมือนะครับ เป็นถมยานะครับที่เห็นนี้เป็นสาวน้อยปะแป้งนะครับ จะเป็นจุดสีแดงไม่แดงมากนะครับ ผสมกับสีขาวเหมือนกันครับ รูปทรงก็ ไปเรียวกว่า พริกกับเกลือท่านผู้ชม แต่ว่าลักษณะของเขานะครับก้านของเขาก็จะเป็นสีขาวนะครับ ออกเป็นสีเขียวท่านผู้ชมขออภัยนะครับออกเป็นสีเขียวกว่านะครับ ก้านถนยาจะเป็นออกสีคล้ำดำกว่าท่านผู้ชมครับ วันนี้ พาท่านผู้ชมมาศึกษาดูก้านดูใบนะครับ วันนี้นะครับก็รู้นะครับลักษณะของบอนสี3ชนิดได้ชัดเจนนะครับท่านผู้ชมท่านไหนนะครับ ศึกษาเรื่องบอนสี3ชนิดนี้ก็ให้เข้าใจได้นะครับท่านผู้ชม วันนี้นะครับขอลาท่านผู้ชมด้วยสาระน่ารู้นะครับ ไม่มากก็น้อยท่านผู้ชมนะครับ ก็ติดตามด้วยนะครับ วันนี้ลานะครับ สวัสดีครับ